สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลมาแปลงนี้อีกแล้วนะคะ แปลงของ บ้านริมน้ำเพชรบุรีนะคะ ติดแม่น้ำเพชรบุรีเลยวันนี้อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส อ่าหญ้าเขียวขจีนะคะ ดูน้ำนะคะ น้ำนี่มันสะท้อนแสงนะ แต่จริงๆเป็นน้ำใสมากเลยนะคะ พอเราดูในกล้องอ่ะ เหมือนมัน สะท้อนแสงอ่ะ แต่จริงๆแล้วสีสวยมาก สีใสมากนะคะ เวลาไปยืนอยู่ตรง มุมที่ตีนน้ำแล้วถ่ายรูปมาเหมือนภาพในฝันเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำบ้างนะคะ คราวก่อนนี้เปิ้ลลงที่ช่องที่ดินชะอำหัวหินนะคะ วันนี้เปิ้ลมาลงที่ช่องเปิ้ลที่ดินชะอำบ้าง เพราะว่าจะได้ ให้โอกาสทางเจ้าของทรัพย์นะคะ ได้มีช่องทางเผยแพร่ ทรัพย์นะคะ จะได้ กระจายกระจายไปทั่วๆนะคะ แต่เป็นช่องของเปิ้ลเองทั้งสองช่องนะคะ สำหรับพี่ๆที่ติดตามเปิ้ลก็จะรู้อยู่นะคะ ว่าเป็นของเปิ้ลเอง แล้ว ขายที่ราคาหกล้านสามแสนนะคะ เนื้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดตารางวาสำหรับตัวบ้านนะคะ มีขนาดหกคูณเก้าเมตรนะคะ หกเมตรคูณเก้าเมตร แล้วก็ ขนาดของโรงจอดรถนะคะห้าคูณ หกเมตรนะคะ ภายในตัวบ้านก็จะมีสองห้องนอน แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำในตัวบ้านนะ มีห้องน้ำข้างนอกอีกด้วยนะคะ จัดบ้านสวยนะคะ จัดมุมของบ้านสวย มีระเบียงให้นั่งเล่นนะคะ ลงต้นไม้ พวกผัก อ่า พวกต้นผลไม้เอาไว้เก็บกินวันหน้าได้ มีทั้งต้นมะม่วงสารยานะคะ มะม่วงเบานะ ก็แค่รอผลผลิตนะคะ เก็บกินได้ปีสองปีนี่เราก็มีโอกาสได้กินนะคะ มีต้นมะยม มะปราง มะ มะไฟ ต้นสตอ เงาะ มีเยอะเลยนะคะ ลงไว้ให้เยอะ อยู่ตำบลท่าแรง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ติดแม่น้ำเพชรบุรีเลย ใครต้องการนะคะ ใครชอบที่ดินที่อยู่ริมน้ำนะ มาดูได้นะคะ มีบ้านด้วยหนึ่งหลัง มีระเบียง คือทำไว้ให้เสร็จหมดแล้วค่ะ แค่เข้ามาชมของจริงว่าเหมือนในกล้องไหมแค่นั้นแหละค่ะ ส่วนพวกวัสดุนะคะ ก็ เป็นวัสดุเกรด เอ นะคะ แล้วก็ กระจกของประตู ของบ้านนะคะ หนานะคะ ใช้อย่างหนา ใช้ของดีทั้งหมดเลยอะค่ะ คือโทรมาสอบถามเปิ้ลก็ได้ ถ้าว่ามีข้อมูลอะไรที่เปิ้ลบอกไม่หมดนะคะ คืออย่าคอมเมนต์ว่ากันนะ ไม่เอานะคะ บางทีมันบั่นทอนจิตใจกัน เวลาเราพูดอะผิดพลาดบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยค่ะ ยังไงก็โทรมาสอบถามได้ เปิ้ลยินดีให้ข้อมูลนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ พร้อมซื้อขายเลย บ้านเลขที่ยังไม่มีนะคะ เพราะว่าทางเจ้าของบ้านแกต้องการให้ผู้ซื้ออะ บางคนเขา อยากที่จะได้เลขที่เสริมโงเ่เฮงเสริมดวงอะไรแบบนี้ก็ ไป ขอที่เทศบาลเองได้เลยนะคะ ส่วนห้องครัวนะคะยังไม่มีนะ สามารถเสริมได้นะคะ ตรงระเบียงข้างบ้านเนี่ย ตรงบริเวณเนี้ยเราเสริมได้นะคะ เนี่ย พื้นที่ตรงนี้เราเสริมได้นะ ระเบียงข้างห้องนี่แหละค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำในตัว ห้องนี้ก็สวยมากเลย แถมทีวี แถมแอร์ให้ด้วยนะคะ แถมชุดโซฟา โต๊ะนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเราดูห้องน้ำนิดนึง ราคา หกล้านสามแสนบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ คือว่าอยากซื้ออยู่ก็ดีนะคะ อยากที่จะเอาไปต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะ ทำเป็นลานกางเต็นท์ เป็นรีสอร์ท ริมน้ำ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทำจุด เช็คอิน อย่างที่เปิ้ลเคยแนะนำไปนะคะ เวลาลูกค้ามาเราก็ให้เขารีวิวสถานที่ให้เราสักหน่อยหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียงบประมาณในการไปโปรโมทนะคะ มันเป็นแบบออร์แกนิกอะ ให้ลูกค้าเช็คอินสถานที่ให้เราอะค่ะ ก็อันนี้ค่อยว่ากันนะคะ อันนี้มาศึกษากันได้ เดี๋ยวนี้คนที่เก่งการตลาดก็เข้าใจอยู่หรอกในสิ่งที่เปิ้ลพูดนะคะ ถ้าไม่เข้าใจแต่อยากทำก็ศึกษาหรือว่า ให้เปิ้ลแนะนำให้ก็ได้ อันนี้ด้านข้างนะคะ ที่ว่าเปิ้ลบอกว่าสามารถเสริมห้องครัวเดี๋ยวเปิ้ลก็เดินออกไปนะคะ อันนี้มาเปิดประตูถอยหลังนิดนึงเพื่อที่จะได้เห็นมุมกว้างๆ เวลาเปิ้ลรีวิวบ้านโดนบ่นทุกรอบเลยค่ะ <laughs> ว่าโฟกัสที่คนนะคะ อันนี้ไม่ถ่ายคนละ ถ่ายบ้านอย่างเดียวเลย นี่นะคะ มุมด้านข้างนะคะ ก็จะติดลำห้วย ตรงนี้จะเป็นลำห้วยนะคะ แล้วก็มีต้นหน่อไม้ ต้นกอไผ่ มีต้นไม้เยอะ มีเราสามารถเสริมมุมนั่งเล่นแบบ ใต้ต้นไม้แบบนี้ได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น พี่แกทำเป็นห้องครัวสำหรับแกนะคะ ครัวชั่วคราว ไปค่ะ เดี๋ยวเดินดูบริเวณรอบๆอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลก็จะไปแล้ว เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ พร้อมที่จะซื้อขายได้เลยนะ เพราะว่าอยู่กับเจ้าของเลย นี่ดูต้นไม้เขียว โอ้โห แปลงนี้มัน เวลาถ่ายภาพทางอากาศเปิ้ลเคยถ่ายให้ดูอะในช่องที่ดินชะอำหัวหินอะไปดูกันได้นะคะ ที่โน่นนะ เป็นช่องของเปิ้ลเองทั้งหมดเลยนะคะ ไปดูได้ ก็จะเห็นว่ามีภาพมุมสูงที่เปิ้ลถ่ายให้เห็นนะคะ ว่าลักษณะ สภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นระเบียง รอบๆตัวบ้าน สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลต้องขอล่ำลาไปก่อนนะคะ สนใจอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรที่เปิ้ลแนบไว้ในวิดีโอคลิปเลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ แปด แปด เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะ และพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ